ครับปฏิวัติกำจัดภัยครับตอนนี้ผมจะสาธิต การยกโอ่งนะฮะปล้ำเอาโอ่งโบราณนะครับ ใช้แมคโครนะฮะ ยกโอ่งโบราณครับมีน้ำอยู่นะฮะค่อยๆอุ้มประคองให้น้ำมันเทมาครับฮะโอ่งโบราณครับตัวเนี้ยผมหาวิธียกอยู่ครับนะฮะ ปฏิวัติกำจัดภัยงานถมที่ถมดินที่นี่นะฮะรามอินทราร้อยเก้าพญาสุเรนนะครับพอดีมันมีโอ่งเก่าโบราณอยู่สองสามใบครับค่อยๆให้แมคโครประคองอุ้มมาจะเอาไปใช้งานจัดทรงจัดสวนต่างๆนะโทรหาผมได้เลยท่านที่ต้องการมองหาโอ่งแบบนี้หรือโอ่งโบราณหรือจะเอาไปถวายพระต่างๆนะมันมีประโยชน์ครับ ผมเห็นแล้วมีประโยชน์นะอยากจะใช้อยากจะเก็บไปเป็นอนุรักษ์นะฮะ ของหายากครับ โอ่งเก่าแก่ลายสวยนะโอ่งปูนดูเรียบง่ายแต่ไม่ง่ายครับผม นะ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองปฏิวัติกำจัดภัยครับนะฮะอยู่หน้างานครับ อยากได้ของยากนะฮะใช้เคนยกก็หลายตังค์นะฮะโอ่งตัวนี้ถ้าซื้อก็ผมขายครับ ใบละหมื่นครับโอ่งใบนี้ครับนะฮะมีสามใบครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับปฏิวัติกำจัดภัยครับอยู่หน้างานกับแมคโครครับ ค่อยๆประคองอุ้มไปครับแมคโครครับนะฮะ ต้องฝีมือนะนิ่มนวลนะฮะ ในโอ่งมีน้ำเต็มเลยครับ ฮะในโอ่งมีน้ำเต็มเลยฮะ ครับ ในโอ่งมีน้ำเต็มเลยฮะแมคโครค่อยประคองไปครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับเดี๋ยวตอนหลังก็พอน้ำหมดก็เดี๋ยวเอาเอารถเครนยกใส่ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับนะ ความหมดแล้วครับทุกทุกตัวทุกใบครับนะศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ดแล้วก็มีบ้านเก่าครับมีไม้โบราณอยู่นะฮะมีไม้ประตูหน้าต่างแล้วก็ใช้แมคโครรื้อครับ ใช้แมคโครรื้อความมหัศจรรย์ความฝีมือของคนขับนะฮะเรามีของแบบนี้เราจัดการได้หมดฮะศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองฮะซื้อแมคโครขายแมคโครรื้อถอนถมที่ถมดินครับนะฮะ โกเบโก้ เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม โกเบโก้ซูเปอร์ทางต่างฮะโทรหาผมได้เลยครับแบบนี้ฮะศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองแปลงตรงนี้จะถมประมาณสิบเก้าไร่ครับทำเป็นตลาดฮะแวดล้อมครับ ฮะรถรออยู่ครับ ผมมาลุยเองเลยให้งานแบบนี้ สนุกดีครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองแมคโครรื้อบ้านแล้วครับฮะ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ มีไม้มีประตูหน้าต่างพอใช้ได้เอากลับมาใช้ใหม่ครับนะฮะ แบบนี้ครับ ตรงนี้จะเคลียร์ตีทางเข้าไปเพื่อดินดานสิบล้อพ่วงเข้ามานะฮะ พอรื้อแล้วครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ท่านติดต่อติดตามผมได้เลยฝากกดแชร์กดไลค์ทาง YouTube นะฮะทาง Facebook นะฮะฝากกดแชร์กดไลค์หรือติดต่อสนใจอยากให้ผม รับบริการหรือบริการต่างๆโทรหาผมได้เลยเรื่องพวกนี้หรือถอนต่างๆถมที่ถมดินนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับปฏิวัติกำจัดภัยครับรามอินทราศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับสวัสดีครับ